ลูก้าโมดริชได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางพรสวรรค์สูงและฝีเท้าดีที่สุดในโลกลูกหนังยุคปัจจุบันส่วนแรกของความสำเร็จกับเรอัล มาดริดก็กอบโกยและสัมผัสมาหมดทุก trophy ไปแล้วแต่ในวัย สามสิบห้า ปีนะครับมันมิอาจทำให้ลูก้าโมดริชอยู่ปักหลักโลดแล่นผจญภัยในยูนิฟอร์มราชาชุดขาวไปจนวันตายได้วันนี้สิ่งที่ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเรื่องมาเล่าอยากจะทำนะครับนั่นคือการพาทุกท่านไปวิเคราะห์เจาะลึกกันว่ามีใครกันบ้างที่เหมาะจะมาเป็นทายาทของลูก้าโมดริชผู้นี้เริ่มที่คนแรกไรอันกราเฟเบนจากอาแจ็กอัมสเตอร์ดัม นี่เป็นอีกหนึ่ง wonderkid ที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งในโลกยุคหนังยุคปัจจุบันนะครับในวัยแค่ สิบแปด ปีเขากลายมาเป็นขุนกำลังสำคัญของอาแจ็กทดแทนการจากไปของดอนนี่ฟานเดอร์เบกได้เนียนตาอย่างมากว่ากันว่าไอ้เจ้าไรอันกราเฟนเบนมีคุณสมบัติทุกประการที่พอจะกลายเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกอนาคตข้างหน้าเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่มีจุดเด่นเรื่องการผ่านบอลตลอดจนการลากเลื้อยพาบอลขึ้นหน้าแถมยังมีสถิติที่โดดเด่นในเรื่องของเกมรับอีกด้วยจากแววที่ฉายออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนอกจากได้รับการการันตีเรื่องตำแหน่งตัวจริงที่อาแจ็กแล้วนะครับเจ้าไรอันยังได้โอกาสเล่นที่ทีมชาติฮอลแลนด์ชุดใหญ่ไปแล้วเช่นเดียวกับเรื่องของอนาคตเพราะว่าตอนนี้เรอัล มาดริดเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีข่าวว่าแอบเล็งๆไอเด็กคนนี้ไปอยู่ในทีมเป็นที่เรียบร้อย คนที่สองนิโกโลบาเรล่าจากอินเตอร์มิลานนี่เป็นผลผลิตจากแคมป์อะคาเดมี่ของกายารีซึ่งตอนนี้นะครับบาเรล่าได้กล้าวไกลกลายมาเป็นขุนกำลังสำคัญที่อินเตอร์มิลานในยุคของคอนเต้เป็นที่เรียบร้อยและกำลังจะได้สัมผัสกับสคูเดโต้สมัยแรกในชีวิตด้วยหลายๆเสียงนะครับต่างยกให้เขาเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในกัลโช่เซเรียอายุคนี้จากการเล่นบอลแบบอัจฉริยะมีความครีเอทีฟสูงและการจ่ายบอลที่เป็นเลิศตลอดจนเรื่องของเทคนิคที่ร้ายกาจไม่เบาดูทรงแล้วนะครับในทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบ ที่จะถึงนี้นิโกโลบาเรล่านะครับน่าจะเป็น key man สำคัญของอิตาลีและโรเบโตมันชินีแน่นอนซึ่งในเมื่อบาเลล่านะครับกำลังมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมเล่นได้ดีทำอะไรก็ดูดีไปหมดแถมกำลังจะได้แชมป์ด้วยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ชื่อของเขาจะตกเป็นข่าวพัวพันกับหลายๆสโมสรซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรอัล มาดริดแต่หากจะมองถึงความเป็นจริงที่ตอนนี้นิโกโรบาเลล่าน่าจะยังมีความสุขดีกับชีวิตที่จูเซเป้เมอาซ่าเพราะว่าพี่แกเพิ่ง ยี่สิบสี่ ปีน่าจะยังไม่คิดถึงเรื่องย้ายทีมในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนล่ะครับ คนที่สามปอล ป็อกบาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายๆท่านทราบดีว่าป็อกบากับเรอัล มาดริดมีข่าวพัวพันกันมานานหลายปีแล้วและอนาคตของป็อกบานะครับก็ยังเป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสนใจเพราะทางเอเย่นของมิโนเรโอล่าได้แสดงออกชัดเจนว่าพี่แกนั้นพยายามทุกอย่างให้ป็อกบาไปจากแมนยูอย่างชัดเจนด้วยการอ้างนู่นอ้างนี่สารพัดสุดท้ายเรื่องมันจะจบอย่างไรเดี๋ยวเราคงได้รู้กันส่วนเรื่องของผลงานในซีซั่นนี้นะครับถ้าเกิดไม่นับเรื่องปัญหาความฟิตหรือปัญหาอาการบาดเจ็บก็ถือว่าป็อกบามีซีซั่นที่ค่อนข้างโอเคเขามีส่วนร่วมกับเกมของแมนยูมากมายในหลายๆนัดโดยซีซั่นนี้นะครับเจ้าตัวลงเล่นไปสามสิบสามเกมยิงได้ห้าประตูกดไปอีกสี่แอสซิสต์คนต่อมาเอดูอาโดคามาวิงกาจากแรนส์ คามาวิงกาก็เป็นอีกหนึ่งแข้งเลือด Frenchman ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดเช่นกันเหมือนกับปอปักบ้าเพราะว่านี่คือ wonderkid ที่ได้รับการคาดหวังว่าจะกลายมาเป็นอนาคตที่ดีของวงการลูกหนังฝรั่งเศสหลังฉายแววกับแรนได้ดีมาตลอดช่วงสองปีที่ผ่านมาแถมยังเป็นตัวหลักของทีมด้วยทั้งที่อายุเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นซึ่งตัวของคามาวิงกานะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางก็จริงแต่บทบาทหลักๆจะหนักไปทางตัวรับซะมากกว่าเพราะแกมีหน้าที่คอยคุมจังหวะตัดเกมและอาศัยการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ฉับไวทักษะการผ่านบอลที่แม่นยำนับว่าเป็นจุดเด่นจุดขายของพี่แกคนนี้เลยแต่ถึงกระนั้นนะครับสื่อทางฝรั่งเศสก็ได้รายงานข่าวเมื่อไม่นานมานี้ว่าเจ้าตัวของเอดูอาโดคามาวิงกาอาจเลือกตัดสินใจไม่ต่อสัญญาใหม่กับแรนก็เป็นได้ซึ่งของเดิมนั้นนะครับมีอายุขัยถึงปี สองพันยี่สิบสอง เท่ากับว่านี่อาจจะเป็นโอกาสอันดีสำหรับหลายๆทีมรวมไปถึงเรอัลมาดริดในการล่าลายเซ็นนักเตะคนนี้เพราะเรื่องของค่าตัวอาจจะไม่ได้สูงมากมายเท่าไหร่นักนะครับและคนสุดท้ายเฟเดริโก วาลเวเดจากเรอัลมาดริดไม่ว่าจะเป็นกราเฟนแบชหรือดิโกโลบาเลล่าป็อกบาคามาวิงกาแน่นอนว่าอย่างไรมันจะเป็นต้องใช้เงินส่วนจะมากจะน้อยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับถึงเรอัลมาดริดจะได้ชื่อว่าเป็นทีมเงินถังและร่ำรวยเป็นเบอร์ต้นๆของโลกแต่ทว่าตอนนี้แม่งโควิด สิบเก้า ครองโลกอยู่ต่อให้ใช้เงินเยอะไม่เยอะอย่างไรก็ต้องคิดและไตร่ตรองให้รอบคอบอยู่ดีบางทีการหาตัวแทนของโมดริชอาจไม่จำเป็นต้องใช้เงินแม้แต่แดงเดียวเพราะตอนนี้พวกเขามีเฟเดริโกวาลเวเดเป็นตัวรอ standby อยู่แล้วยังไงล่ะครับวาลเวเดเป็นผลผลิตที่แจ้งเกิดขึ้นมาแบบเงียบๆในรั้วเรอัลมาดริดหลังไปเก็บเลเวลที่เดพอร์ติโบลาคอรุญาในปี สองพันสิบเจ็ด พอกลับมาก็เริ่มได้โอกาสกับทีมชุดใหญ่ถึงบทบาทส่วนใหญ่จะหนักไปทางตัวสำรองหรือตัวเปลี่ยนเกมแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าวาลเวเดมีผลงานที่โอเคไม่เบาเลยเหมือนกันเขาได้ลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด เกมจากทุกรายการยิงไป สาม ประตูในปีนี้การได้โอกาสเล่นและเรียนรู้กับโทนี่โครสคาเซมิโร่รวมไปถึงโมดริชเองก็นับว่าเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ไอหมอนี่นะครับพัฒนาและก้าวมาอยู่ในจุดนี้ซึ่งก็เท่ากับว่าไอหมอนี่นะครับมีสิทธิ์เป็นอนาคตของราชาชุดขาวได้เลยแหละครับและแฟนๆขอบสนามล่ะครับคิดว่าห้าคนนี้ใครกันเนาะมีคุณสมบัติมีความเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นตัวตายตัวแทนของลูก้าโมดริชในยุคต่อไปและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมาก่อนเลยให้เราได้ด้า